สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota Ke สามสิบห้า ทะเบียนงองูลอลิง สองหกแปดห้า กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้เป็นสปอร์ต สอง ประตูฮาร์ดท็อปนะครับ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ ตัวถังยังดีนะครับ ทรงดีนะครับ สีมีแตกร่อนนะครับ แต่รถไม่ได้ผุนะครับ ใต้ท้องแชสซีก็ไม่ผุนะครับ ไฟท้ายไม่เดิมนะครับ ไฟท้ายแต่งนะครับ ไฟท้ายแต่งไม่ตรงรุ่นนะครับ อยากได้ไฟเดิมหาให้ได้นะครับ มีเงินก็มีของให้แน่นอนครับผม ล้อแม็กตอนนี้ใส่ล้อ Equip ขอบ สิบห้า กว้าง แปดจุดห้า ทั้ง สี่ ล้อนะครับ รูปทรงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ คันนี้ภาษีไม่ขาดต่อนะครับ ภายในยังสวยนะครับ ก็ต้องถือว่าสวยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ขาดไม่ได้ชำรุดอะไรมากมาย แต่ว่ามันเป็นสีน้ำเงินแดงนะครับ แผงประตูแผงแต่งของเชกัวร่านะครับ ข้างนู้นก็เป็นแผงประตูแต่งเชกัวร่านะครับ เบาะหลังนะครับ แบบนี้ ติดเครื่องให้ดูนะครับ คันนี้เป็นไมล์เหลี่ยมด้วยนะครับ เป็นสปอร์ตสองประตูไม่มีขอบแบบนี้นะครับ ผมขับมาจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับคันนี้ เครื่องลูกนี้เลยนะครับ แอร์ไม่มีนะครับ ความร้อนปกตินะครับ เครื่องในรถไม่ตรงเล่มนะครับ แต่เครื่องที่ตรงเล่มเรามีเสื้อเครื่องให้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดู นี่นะครับ เสื้อเครื่องที่ตรงเล่มนะครับ เลขนี้ตรงในเล่มนะครับ ที่อยู่ในรถไม่ตรงนะครับ อยากโอนก็โอนให้ได้นะครับ ไม่ยากเกินนะครับ แอร์ไม่มีนะครับ ห้าเกียร์นะครับ ขับทางไกลได้ปกติเลยครับ ผมทดสอบมา สี่ร้อย กิโลปกติดีนะครับ ช่วงล่างใช้ได้เบรกใช้ได้นะครับ ตามภาษารถเก่านะครับทำความเร็วเป็นร้อยได้สบายๆนะครับ เอาไปบ้านต่อคุ้มนะครับ เอาไปใช้งานตามสภาพแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับ ยังไม่มีเงินเอาไปทำเป็นสารตั้งต้นก่อนก็ได้นะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับ